ครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พี่น้องเห็นต้น ว่านนะครับ เป็นรูปร่างแบบนี้นะครับพี่น้อง สำหรับว่านสายมูนะครับ ผมเป็นคนชอบสะสมสายมูครับว่าน ครับมีหลายชื่อครับว่านตัวนี้นะครับ เป็นว่านมงคล เป็นว่านมงคล ควรมีปลูกไว้นะครับตามบ้านเฮียนตาม ร้านค้าร้านขายนะครับ สายมูบ่ควรพลาดนะครับว่านตัวนี้ มีหลายชื่อนะครับแต่ตามที่ผมได้ถามท่านผู้รู้นักปราชญ์อาจารย์ พระคุณเจ้านะครับผู้เพิ่นให้มา ว่านตัวนี้นี่มีความขลังนะครับ แรงนะครับ บางท่านก็บอกว่าเป็นว่าน มหาเสน่ห์ดอกทองนะครับ ผมได้ศึกษาแล้วนะครับบ่แม่นนะครับชื่อเพิ่นชื่อว่า ว่านเทพรักษานะครับ ฟังแต่ชื่อครับเทพรักษาครับเพิ่นสินะครับเป็นว่านบ่สูงครับประมาณฟุตกว่าๆนี่ล่ะเต็มที่งามอันนี้เพิ่นก็ สูงแต่ประมาณส่ำนี้ล่ะครับ ครับเพิ่นที่มีราก มีหัวคล้ายๆหญ้าคา เวลาเพิ่นสิขยายพันธุ์หรือแทงหน่อแทงรากนี่ เพิ่นบ่เกิดใกล้ต้นนี่ครับผมปลูกกระถางละต้นเห็นบ่ เพิ่นสิแทงหน่อขยายพันธุ์ออกไปทางรอบๆกระถางครับเห็นบ่ เบิ่งกระถางนี่ครับเพิ่นไปติดกระถางเลย ธรรมดาต้นไม้สิออกใกล้ๆใกล้ๆต้นแม่นะครับสิแทงหน่อ ครับออกไกลๆต้นแม่แต่เพิ่นนี่เนี่ยออกไปสุดซะก่อนจึงสิขึ้นครับกระถางกระถางใหญ่ก็จะออกไปสุดกระถางเลย นี่ความพิเศษความศักดิ์สิทธิ์ เพิ่นจึงเอิ้นว่าเทพรักษาออกมารักษาต้นแม่ไว้นะครับ บ่ให้สิ่งเสนียดจัญไรเข้ามาใกล้ต้นแม่ ครับดูกระถางนี่แหละเพิ่นเพิ่นเอิ้น กระถางน้อยๆออกไปติดขอบเลยครับ ต้นนี้ออกติดขอบคือกันครับนี่ ออกติดขอบคือกัน ตอนนั้นผมเพาะไว้นะครับ ปลูกไว้นี่กระถางละต้นน้อยๆครับ พระอาจารย์เห็นมาต้นบ่ใหญ่นี่น้อยจักสิตายแหล่บ่ตายแหล่ครับ บัดนี้ได้ถูก น้ำถูกฝนนะครับ ก็ปลูกตาม กระเยิมนี่แหละครับก็บ่ได้ดูแลอิหยังมากมายครับเพิ่นก็งาม ครับ ว่านเป็นคุณนะครับบ่มีโทษนะครับปลูกไว้ ร้านค้าร้านขายแล้วครับ หรือบ้าน เรือนพี่น้องนะครับนะครับเป็นมงคลนะครับ ชื่อว่าว่านเทพรักษาเด้อครับผู้อื่นสิเอิ้นว่านหยังก็ช่างเพิ่น แต่ว่าพระคุณเจ้าที่เพิ่นให้มาเพิ่นบอก บ่แม่นว่านดอกทอง มหาเสน่ห์นะครับ ว่านดอกทองสิมีร่องใบ ร่องใบตัวนี้เด้อครับ เป็นสีแดง แต่บางคนก็บอกว่าเป็นดอกทองกระเจ้าดอกทองเขมร แต่ดูตามตำราแล้วนี่หลายตำราใส่กันนี่บ่แม่นนะครับ อืมหรือแม่นก็หั้งดีล่ะครับอืม ครับมีดอก เพิ่นสิเกิดดอกอยู่ใต้โคนบ่ออกอยู่ยอดนะครับบ่ออกอยู่ยอดจั่งซี้นะครับเพิ่นสิออกอยู่ใต้โคนครับนี่ใต้โคน ออกใต้นะครับ มีกลิ่นหอมละมุนครับละมุน หอมละมุนอ่อนๆนะครับ มีกลิ่น หอมละมุน จับใบหรือว่า เอาใบมายองเบิ่งนี่มีกลิ่นหอมบ่ยองก็เฮาไป เซาๆใบเบิ่งนี่มีกลิ่น หอมละมุนครับหอม หอมบ่คือไผว่านตัวนี้ล่ะนะครับ ครับ บ่ดนครับจักหน่อยสิไปวางจำหน่ายที่หน้าถนนนะครับ มีอยู่ประมาณสิบกว่าต้นนะครับ ก็กราบพระอาจารย์ที่เพิ่นให้มาเมตตานะครับเพิ่นมาขยายพันธุ์ นะครับว่าสิเป็นนะครับก็เพิ่นก็ถือว่าเป็น พี่น้องผู้ใหญ่อยากได้สนใจก็จั่งไปติดต่อ นะครับ สอบถามได้นะครับ ตอนนี้ยังบ่ทันนำออกไปนะครับ รอเพิ่นสมบูรณ์กว่านี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอ แนะนำว่าน สายมูให้พี่น้องรับทราบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ